สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูโรงโม่นะฮะ โรงโม่หิน ที่เราได้ใช้ ปลูกอาคารบ้านเรือนกันทำถนนกันนะฮะ นี่นะฮะโรงโม่ ผมอาจจะปิดเสียงบันทึกไว้นะครับ เพราะว่า เสียงดังมากฮะ นี่นะฮะ เป็นสายพานลำเลียงที่ ได้เขาได้ได้โม่หินจากก้อนใหญ่มาแล้วนะฮะ ที่มีสังกะสีบังข้างในจะเป็นสายพานลำเลียงนะครับ ลำเลียงเข้าไป ตามสายพานไปแล้วก็ไปโม่ย่อย ตรงปลายของยุ้งฮะ แล้ว ข้างในก็จะมีตะแกรงแยกเป็น ชนิดของหินนะครับ นั่นนะครับยุ้งปลายสุดนั่นคือแยกชนิดเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมจำหน่ายแล้วครับ ผมต้องปิดเสียงที่บันทึกไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังทำงานเสียงดังมากเลยฮะ ครับสำหรับการบรรทุกหิน อย่างเช่นรถยี่สิบสองล้อคันนี้ฮะ น้ำหนักบรรทุก น้ำหนักรวมกันไม่เกินห้าสิบตันห้าร้อยกิโลนะครับ น้ำหนักรวมกันทั้งรถแล้วก็ทั้งสินค้านะครับ สำหรับรถยี่สิบสองล้อนะฮะ น้ำหนักรวมกันไม่เกินห้าสิบตันห้าร้อย แต่สำหรับรถสิบแปดล้อ น้ำหนักบรรทุกรวมกัน ทั้งรถ ทั้งสินค้าน้ำหนักต้องไม่เกิน สี่สิบเจ็ดตันนะครับ ถ้าน้ำหนักเกินนี่ผิดกฎหมายแน่นอนครับ คลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็อยากจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนัก ด้วยกันนะครับ สำหรับเที่ยวนี้ของผม น้ำหนักเกินมาสามร้อยกิโล เดี๋ยวผมก็ต้อง ทำการตักออกนะครับ ตัวเลขน้ำหนัก อยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปให้ดูนะฮะ ด้านล่างครับด้านล่าง นะขอบคุณมากแล้วครับเพื่อนๆนะครับ